ครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่ครับจัดมินเบอร์ห้าครับ ที่ลาดกระบังครับของพี่ก๋อยนะครับถ่ายให้ดูนั่นครับ อ่าใบหยกอยู่นั่นครับอ่าเราแวะมาถ่ายนะครับโอ้โหดูครับ ข้าวออกรวงสวยงามมากครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะถ่ายสไลด์ไปให้ดูใกล้ๆนะครับ โอ้โหนี่ครับสมบูรณ์มากครับพี่น้องครับ กำลังผสมเกสรนะครับช่วงนี้ครับ ช่วงผสมเกสรครับพี่น้อง อย่างงามครับโอ้ยออกเสมอกันนะครับรวงใหญ่รวงยาวนะครับ เม็ดเต็มว่างั้นเขาบอกว่าเม็ดหนึ่งนี่สองสามร้อยเลยนะครับ สองอ่ารวงหนึ่งนะครับมีสองสามร้อยเม็ดเลย ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งนะครับไอ้โต้ง อ่าไอ้เขาเรียกว่า หญ้านกหญ้าอะไรหญ้าอะไรไม่มีเลยนะครับโอ้โหดูครับพี่น้องครับ ทั้งแปลงเห็นไหมครับ ไล่ดูเลยครับทั้งแปลงครับพี่น้องครับ โอ้ยงาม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 มากครับ เห็นแล้วสะออนครับพี่น้องครับ แก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งได้ชัดเจนมาก นะครับเห็นไหมครับ โอ้โห อะไรจะงามขนาดนี้ ดูครับน้ำก็ใสดีครับ น้ำเห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติมากเลยครับพี่น้องครับ ไม่มี หญ้าแห้วหมูนะครับไม่มีหญ้า โอ้โหแซมขึ้นมาเลย นะครับมันโอ้โหสมบูรณ์จริงๆครับ ปีนี้เขาบอกว่า ได้ข้าวงามมากนะครับถ้าราคาดีนี่โอ้โหรวยครับพี่น้องครับ กำลังลมพอดีนะครับช่วงตอนเย็นนะครับ ห้าหกโมงเย็นโอ้โหอย่างงามครับพี่น้องครับ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งครับพาพี่น้องมาดูเห็นไหมครับ อย่างงามครับ ดูใกล้ๆแล้วนี่โอ้ยสะอ่อนครับนี่ครับ เนี่ยครับโอ้โหถ้าออกรวงมาเนี่ยมันคงจะเป็นทุ่งรวงทองนะครับถ้ามันสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่ง โอ้ยสวยเสมอกันหมดเลยครับพี่น้องครับ ครับโอ้โหเห็นแล้ว ออนซอนครับพี่น้องครับออนซอนตา เป็นตาออนซอนนะครับสะออนหลายครับพี่น้องครับ โอ้ย งาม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 ครับพี่น้องครับ เอ่อลมกำลังมาพอดีสวยมากครับ ถ่ายโอ้โหครับ นี่ครับผลงานกิ่งทองใบหยก นะเขาเขาหมักเทนเดอร์ก่อนใช่ไหม ครั้งแรกเลย
ใช่ครับหมักเทนเดอร์ไว้สิบสามวัน
อ๋อเขาหมักเทนเดอร์ก่อน
ใช่ครับหมักเทนเดอร์ไว้ได้สิบวันสิบวันพอหลังจากสิบวันตีหลบทิ้งสามวัน
อ่า อ่า
แล้วก็มาทำเทือกหว่านข้าว
อ่า
หว่านปุ๋ยหว่านประโยคครั้งแรกอายุยี่สิบสามวัน
อ่า
ฉีดกิ่งทองครั้งแรกอายุหนึ่งเดือน
โอ
แล้วก็
้
ฉีดมาทุกสิบห้าวันฉีดสิบห้าวันฉีด
อืมอืมอืม
เนี่ยครับปัจจุบันได้อย่างที่เห็นครับอีดีดนี่คือ
มองไม่เห็นเลย
มันหายหมดแล้วนะครับ
โอ้โหงงเลย เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีข้าวดีดข้าวเด้ง
คือตอนนี้เป็นข้าวปลูกแล้วครับชัดเจนขายทำข้าวปลูกแล้ว
เออ ใช่ เพราะว่าตอนรุ่นแรก ๆ ที่ถ่ายทำอยู่น่ะ มันยังมีอยู่
ยังมีอยู่ใช่ครับยังมีอยู่
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วใช้ของเรา
อันนี้รอบสอง
รอบสอง โอ้ ใช้กิ่งทองใบหยกรอบสอง
ใช่ครับ
ปรากฏว่าอีดีดไม่โผล่ให้เห็นเลยครับพี่น้องครับ ข้าวดีดข้าวเด้งหายเกลี้ยง โอ้โหครับนี่ครับ